สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัดก็จะมาเหมือนกับพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก่อนที่ ตัวเกม Wuthering Waves นะครับกำลังจะเปิดนะครับในอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าอยากจะได้ตัวอะไรอยากจะได้ไกด์อะไรนะครับสำหรับวันนี้นัดจะมาเหมือนกับ คอยเตือนกับเพื่อนๆอีกรอบนะครับเพราะว่าตัวของนัทเนี่ยก็ลืมเหมือนกันนะก็คือเราสามารถที่จะได้เหมือนกับ Echo นะครับ Echo ก็คือเหมือนกับเป็นระบบระบบหนึ่งอะที่เหมือนกับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับในเกม Wuthering Waves นะครับทำให้ตัวเราเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะเหมือนกับเข้าไปเล่นเกมนี้เราต้องสมัครเกมนะครับอ่ะหลายๆคนบอกพูดทำไมเนี่ยสมัครเกมอ่ะอยู่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสมัครเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับอ่ะ login อะไรนะครับเข้าไปนะครับอ่ะเข้าไปในหน้าจอนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดไว้ก่อนได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Windows Epic Store หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเล่นในมือถือนะครับสามารถที่จะ pre download เข้าไปในตัวเกมแล้วก็โหลดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะในเกมมันก็จะมีเหมือนกับresource อะไรต่างๆ ประมาณจิก2จิกนี่แหละอ่ะกดเข้าไปโหลดเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปตรงที่มุมขวามือนะครับ get 5 star echo and claim at the rise นะครับกดมาณตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์มัน busy เพราะคนเล่นเยอะมากๆนะครับพอเพื่อนๆเข้าไปนะครับหน้าจอมันจะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะครับก็คือมันจะทำให้เราเหมือนกับทำ quest นู่นนี่นะครับถ้าใครเคยเล่น Genshin นะครับหรือHonkai Star Rail นะครับเราจะทราบดีอยู่แล้วกดแชร์กดนู่นกดนี่กด follow Facebook follow X follow Discord อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะสามารถ summon ได้นะครับพอเรา summon นะครับมันจะมีหน้าตาเหมือนกับ ตัวละครเหมือนกับไอ้ที่เราได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ สีหลักๆ ถ้าสมมุติมันอยู่บนสุดและสีทองนะครับเป็น 5 ดาว สีม่วง 4 ดาวนะครับ สีฟ้า 3 ดาวนะครับ สิ่งที่เราจะโฟกัสนะครับ สิ่งที่เราจะโฟกัสเลยก็คือจะเป็นตัวสีทองเท่านั้นนะครับ จะทำให้เพื่อนๆหลายคนนะครับเล่นได้ง่ายนะครับ แล้วนั้นก็มีเหมือนกับไกด์ตรงนี้นะครับที่เราอยู่นะครับว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเปิดตัวไหนตัวไหนนะครับ เราควรที่จะโฟกัสตัวไหนนะครับ หลักๆ เลยตัวที่ all around ที่สุดก็คือจะเป็นนกม่วงตัวนี้นะครับ และตัวต่อมาก็จะเป็น Auto Puppet นะครับไอตัวยิงปืนอ่ะเป็นเหมือนกับตัวที่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยจะเป็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตัวนี้ตัวนี้นะครับเนี่ยประมาณ 6 ตัวเนี้ยดีสุดนะครับ แต่ที่ดีที่สุดจริงๆ ก็คือไอตัวนกม่วงเนี่ยที่คนต้องการได้มากครับนกม่วงแล้วก็นกสีเขียวนะครับนกธาตุลมนะเพราะมันจะมีเหมือนกับ skill โจมตีแบบเป็นสายฟ้า แล้วก็สามารถที่จะ counter attack แล้วก็ได้เหมือน energy กลับมาอารมณ์ประมาณนี้นะครับอ่ะการที่เราเล่นแต่ถ้าเพื่อนๆเปิดไปเหมือนนัดนะครับ เปิดแล้วได้ของไม่ดีนะครับ เราควรจะทำยังไงนะครับ ที่นัดแนะนำนะครับ เราสามารถที่เข้าไปที่กลุ่มนะครับก็คือ Wuthering Waves นะครับในของไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซื้อขายเลยก็แล้วแต่นะให้เรากดเข้าไปลิงก์ต่างๆ เช็คชื่อลิงก์ดีๆนะครับ ก็คือเขาอะจะเหมือนกับเอาตัวให้เพื่อนๆแล้วเราสามารถที่จะกดได้เลยพวกนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นอย่างหนึ่งนะเรากดไปแล้วมันจะให้กด redeem ได้เลยอย่างเช่นอันเนี้ยปุ๊บกดไปแล้วมันจะ redeem ได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้นะครับ เพราะว่า เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์มันเน่าอยู่นะครับ แล้วก็หรือเราจะสามารถกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์ได้นะ เพราะว่ามันเน่าอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์มัน busy นะครับ ต้องรอดูว่าตอนที่มันแก้ไขแล้วจะเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับคร่าวๆก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะครับ Wuthering Waves นะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนเปิดตัวนะครับ สวัสดีครับผม